สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเก๋ง 5 ประตู รถอีโคคาร์มาแนะนำ Suzuki Celerio 1.0 GL ปี 2024 เป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็กแฮชแบ็กราคาประหยัดที่เน้นความคุ้มค่าในการใช้งาน เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมือง มีจุดเด่นที่ความประหยัดน้ำมันและขนาดกระทัดรัด ขับสนุกอย่างมีสไตล์ สบายกับความคุ้มค่า คืออีกหนึ่งรุ่นที่จะกลับมาสร้างกระแสความคุ้มค่าอีกครั้ง กับความโดดเด่นทุกด้านในสไตล์ซิตี้คาร์จึงพร้อมนำเสนอรถยนต์นั่งขนาดเล็กคุณภาพเกินตัวคันนี้ให้ผู้บริโภคเข้าถึงการใช้งานที่แสนคุ้มค่า และตอกย้ำความแตกต่างอย่างมีสไตล์ ด้วยชุดแต่งพิเศษ GL เติมเต็มความสปอร์ต พร้อมด้วยสปอยเลอร์หลัง โดยจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 423,000 บาท พิเศษสำหรับคุณเพียง 265,000 บาท ประหยัดจากรถใหม่ถึง 158,000 บาท คันนี้ไมล์แท้ใช้น้อยเพียง 39,000 กิโลเมตร รายละเอียดรถรุ่นนี้ เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร 3 สูบ DOHC 12 วาล์ว VVT กำลังสูงสุด 68 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 90 นิวตันเมตรที่ 3,500 รอบต่อนาที ระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ระบบขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับน้ำมัน E20 อัตราสิ้นเปลือง 20 กิโลเมตรต่อลิตร ตามมาตรฐาน UN R101 ระบบความปลอดภัย มีระบบกระจายแรงเบรก EBD ภายนอก ไฟหน้า multi-reflector หลอดไฟฮาโลเจน ล้อกระทะ 14 นิ้วพร้อมฝาครอบ ปัดน้ำมันกระจกหลัง อุปกรณ์ที่มีสีเดียวกับตัวรถที่เปิดประตู ขนาดยางหน้าหลัง 165/65 R14 ภายใน ปลั๊กไฟ 12 โวลต์ พวงมาลัยอับ ปรับสูงต่ำได้ ภายในโทนสีดำ กระจกมองหลังตัดแสง อุปกรณ์ความปลอดภัย ตัวถังนิรภัย เซ็นทรัลล็อก สัญญาณการขโมย กุญแจรีโมท กุญแจนิรภัย อิมโมบิไลเซอร์ ไฟเบรกดวงที่ 3 อุปกรณ์เสริมความปลอดภัยอื่น ๆ สัญญาณเตือนไฟหน้าเปิดค้าง เข็มขัดนิรภัย ด้านหน้าเข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับอัตโนมัติพร้อมระบบผ่อนแรง ด้านหลัง เขตผัดนิรภัย ELR 3.2 ตำแหน่งและ 2.1 ตำแหน่ง พวงมาลัยยุบตัวได้ กระจกนิรภัย คานเหล็กเสริมนิรภัย สนใจติดต่อ นุ้ย 0896625545 นัท 063342666